CLA ครับเป็นสินค้ายอดนิยมนะเป็นรถไซส์เล็กกระทัดรัดนะครับ วันนี้ผมเอามานำเสนอนะครับเป็น CLA 250 ตัวท็อปสุด ออปชั่นเต็มๆ แน่นๆ สภาพดีๆ ไปดูในคลิปครับ ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ครับอย่างที่เกริ่นไปด้านต้นนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถมือเดียวเลยนะครับ 250 AMG สีดำนะครับเป็นรถศูนย์โฉมนี้เนี่ยเป็น CLA โฉมแรกๆนะครับที่ประเทศไทยนะครับนำเข้ามานะครับขายในประเทศไทยที่เป็น Mercedes-Benz นะครับประกอบนอกนะครับตัวนี้เนี่ยหลังจากที่นำเข้ามาแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะครับจนเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2014 เนี่ยจนถึงปัจจุบันนะครับ CLA เนี่ยก็ยังเป็น product หนึ่งโฉมที่ทาง Mercedes-Benz เนี่ยขายดีเป็นอันดับต้นๆเดี๋ยวมาดูเจ้าคันนี้กันดีกว่าว่ารถมือเดียวเนี่ยสภาพของเขาเป็นยังไงบ้างเริ่มต้นกันที่โคมไฟหน้ากันก่อนนะครับโคมไฟหน้าของเขานะครับคันนี้เนี่ยดูแล้วยังใสๆสวยๆอยู่ไม่มีชนหนักนะครับยังเป็นโคมเดิมที่มาจากโรงงานนะครับแรกๆเลยนะแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าโฉมแรกๆนะครับตัวนี้เป็นดาวใหญ่แล้วนะครับปี 2014 เนี่ยตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงโฉมเยอะแยะมากมายส่วนเจ้าคันนี้เนี่ยรายละเอียดนะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับใสๆเลยฝากระโปรงนะครับกันชนหน้า fitment ดีครับแน่นแก้มหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาถือว่าสวยรถไม่มีโดนชนนะครับ fitment จะแน่นๆแบบอย่างที่เห็นเลยนะครับมาดูด้านข้างกันหน่อยด้านข้างนะครับล้อนะครับเป็นลาย AMG นะครับให้ยางใหม่ๆมาเลยนะครับยางใหม่ๆเนี่ยใช้กันได้อีกยาวๆนะครับล้อรุ่นนี้นะครับเป็นล้ออลลอยขอบ18นะครับยางก็จะซีรีส์แก้มเตี้ยๆหน่อยนะครับยางเป็นยางโอตานิยางใช้ได้อีกสักปีหนึ่งสบายๆเลยนะฮะคมสันด้านข้างนะครับต่างๆสวยงามนะครับเหลี่ยมสันยังดีนะครับไม่มีมนไม่มีหนานะครับอันนี้สวยแน่นอนกระจกข้างต่างๆพร้อมใช้งานนะครับรถนะครับสามารถเติม เบนซินนะครับน้ำมันเบนซินได้ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับเติมลมยาง manual อะไรต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับดูได้เลยนะครับเปิดฝาถังสามารถกดแบบนี้ได้ไม่ต้องเปิดล็อกอะไรใดๆนะครับง่ายๆสบายๆล้อหลังสเปคเดียวกันกับล้อด้านหน้านะครับมาดูไฟท้ายกันหน่อยไฟท้ายเนี่ยรุ่นนั้นนะครับออกแบบมาเริ่มจะมี LED เข้ามาแล้วนะฮะก็คันนี้สมบูรณ์ไม่มีแตกลายงาใดๆนะครับทั้งสองฝั่งสีเท่ากันนะครับดูชัดเจนนะครับรถไม่มีการชนท้ายไม่มีจิ้มเนี่ยสังเกตดูได้ง่ายนะครับสีไฟจะเท่ากันนะครับง่ายๆเลยนะครับโลโก้ CLA 250 นะครับกันชนแบบ 250 ก็จะให้ท่อแบบออกคู่มานะครับให้ท่อแบบออกคู่มานะครับแล้วก็ให้กล้อง มองหลังนะครับสำหรับถอยจอดแต่แปลกนะครับ CLA รุ่นนี้เนี่ยไม่ให้เซ็นเซอร์มานะครับไม่ให้มาแปลกมากนะครับแต่ว่าเขาให้คือเหมือนพยายามจะตัดออปชันออกนะแต่ว่าโอเคละตอนนั้นเหมือนว่าไม่มีตัวเลือกไม่มีตัวเปรียบเขาก็ตัดออปชันออกแต่ว่าให้หลังคา panoramic glass roof มานะครับช่องใส่ของต่างๆโอเคนะครับกว้างโอโถงนะครับสามารถใส่ของได้นะครับกระเป๋าเนี่ยกระเป๋า เดินทางใหญ่ๆ2ใบเนี่ยสามารถบรรจุได้เลยนะครับสบายๆนะครับรถคันนี้นะครับไม่มีชนหนักครับนะฮะใส่ของเนี่ยเดี๋ยวนี้รุ่นนะฮะปีหลังๆเนี่ยเขาไม่ค่อยมียางอะไหล่แล้วเขาใช้เป็นตัวซ่อมแซมเอานะครับก็จะไม่เห็นยางอะไหล่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูโครงสร้างรอบคันกันหน่อยครับไปครับ ผู้ชายร่างใหญ่อย่างผมเนี่ยนะฮะ สูง 175 นะครับตอนนี้ก็นั่งอยู่ในรถคันนี้แล้วนะครับอย่างที่เห็นนะครับ Legroom Headroom ต่างๆนะครับถือว่าสบายนะผมนั่งเนี่ยผมเป็นคนชอบรถไซส์ใหญ่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะรีวิวมาเยอะนะครับก็ CLA เขาเป็นรถคันหนึ่งที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันแน่นมันฟิตหรือว่ามันเล็กเกินไปนะครับมาเริ่มที่พวงมาลัยกันหน่อยพวงมาลัยนะครับแบบ3ก้านให้ multifunction 2ข้างนะครับให้ cruise control ให้ paddle shift มาเกียร์อยู่ที่คอแล้วนะครับพวงมาลัยต่างๆเนี่ยการขับขี่นะครับเล็กกระทัดรัดเย็บด้วยด้ายแดงนะครับก็โอเคนะครับ cruise control อยู่ตรงนี้นะครับ control ได้ง่ายนะครับเรือนไมล์เรือนจอต่างๆก็ดูง่ายๆนะครับควบคุมนะฮะยังเป็นแบบ manual อยู่นะในยุคนั้นนะฮะช่องแอร์ให้มา3ช่องเป็นช่องกลมแล้วดีไซน์สวยมากๆด้านข้างสำหรับผู้โดยสารแล้วก็คนขับให้มาอีกอย่างละหนึ่งช่องนะครับ ตัว สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ facility ต่างๆนะครับไม่ได้ให้อะไรมาเยอะแยะมากมายจอก็ยังเป็นจอรุ่นเดิมแต่เดี๋ยวนี้สามารถอัพได้นะครับอัพได้ฟังก์ชันไม่ได้มีอะไรเยอะเพราะฉะนั้นผมไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกันแต่ถ้าใครชอบอยากไปเปลี่ยนเป็น touch screen หรือว่าให้เป็น Apple CarPlay รุ่นนี้สามารถอัพได้แล้วนะอัพได้แล้วนะครับแอร์นะครับแอร์เป็นแบบปรับบิดนะครับปรับบิดแยกซ้ายขวาไม่ได้นะครับแยกซ้ายขวาไม่ได้นะครับเบาะเป็นหนัง Alcantara นะครับเย็บเบาะหนังธรรมดาแล้วก็เย็บด้ายแดงถือว่าโอเคคอนโซลคันนี้นะครับมาดูคอนโซลกันหน่อยนะครับคอนโซลนะครับออกแบบได้ดีเหมือนแบบทรงสปอร์ตสปอร์ตโอเคนะครับคันนี้ไม่มีรอยจิกแตกบุบบิ่นใดๆนะครับภายในต่างๆเป็นสีดำนะครับแล้วก็หลังคา panoramic glass roof นะครับให้มิติในการขับขี่เนี่ยถือว่าโอเคนะครับตัวนี้เนี่ยเปิดได้นะครับเต็มบานเลยนะสามารถเปิดได้นะครับเต็มบานให้ความรู้สึกหรูหรานะครับใครอยากจะเปิดชมดูดาวก็นี่ครับ มาดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับหัวจักรที่เราให้ความสำคัญให้การใส่ใจนะครับนี่นะครับยังเป็นแบบขาตั้งอยู่นะครับไม่ได้มีโช้คอะไรพิเศษมากมายนะครับก็เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ ต้องการใช้รถในเมืองถือว่าโอเคเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันชอบแตกนะครับเพราะว่าไอ้นี่เขาเรียกว่าท่ออากาศนะมันอยู่ใกล้กับท่อปล่อยความร้อนนั่นเองไอ้พลาสติกตัวเนี้ยมันชอบร่อนแต่ที่เราเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับตัวนี้เครื่องเนี่ยฟังดูเงียบนะครับแบตเตอรี่อะไรเปลี่ยนให้หมดแล้วถือว่าคันนี้ในสภาพที่โอเคไหมอายุเขาเนี่ยนะฮะจะมีอายุที่พอสมควรแล้วแต่ว่ารถอย่างที่บอกแหละครับโฉมเนี่ยรถยุโรปอะไรต่างๆนะครับออกแบบมาให้ใช้ได้ยาวๆนะครับอย่างรุ่นนี้10 ปีก็ดูไม่แก่ดูไม่เก่านะครับยังทันสมัยอยู่ 600,000 กว่าบาทนะครับที่ AB Premium Motor เนี่ยวันนี้เอามาเปิดราคาให้รถมือเดียวนะครับกุญแจ2ชุดครบนะครับเล่มพร้อมโอนเลยแล้วก็1อย่างคือเรารับประกันนะครับ1ปีเต็มๆนะครับคุ้มแน่นอนราคา 649,000 บาทเท่านั้นครับ